ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าใครทำใครได้ กรรมใครก่อใครผู้นั้นต้องรับผล มันเป็นเรื่องเฉพาะตนคนสร้างสรรค์ อย่าเอาความเลวของใครมาจดจำ อย่าใฝ่ต่ำจำความเลวใครให้ป่วยกาล กรรมใครทำใครได้ใครไม่ทำใครก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม เหตุแห่งกรรมดีย่อมตอบสนองคืนด้วยผลของกรรมดี เหตุแห่งกรรมชั่วก็ต้องตอบสนองคืนด้วยผลแห่งกรรมชั่วฉันใดก็ฉันนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาที่มันควรจะเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว กรรมของใครก็กรรมของมัน ก็ไปรับผลกันเองขอเพียงเราอย่างเดียวเราอย่าไปเอากรรมของใครหรือความเลวของคนอื่นมาแบกไว้ในจิตใจของเราเป็นอันขาด มาเพิ่มภาระให้กับตัวเองอีก มันใช่ไหมล่ะกับชีวิตของเรา ชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นหรือแค่วิบากกรรมของเรามันก็เยอะอยู่แล้ว ในทุกวันนี้ที่เราต้องแบกต้องชดใช้กันไม่หวาดไม่ไหวกันอยู่แล้วน่ะ ยังจะไปรับเอาภาระ แบกความไม่ดีของคนอื่นมาแบกไว้ในจิตใจของเราอีก โง่หรือฉลาดเนี่ย ชีวิตของทุกคนที่เกิดมาก็จะต้องมีคุณค่าของแต่ตัวเองอยู่แล้ว อย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีมาของคนอื่นมาแบกไว้ เพราะสิ่งที่ไม่ดีของคนของตัวเรา ที่เราแบกอยู่มันก็หนักพออยู่แล้ว ที่เราจะต้องคิดจะต้องแก้ไขให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วการที่ไป แบกหนี้กรรมของคนอื่นแบก ข้อเสียข้อไม่ดีของคนอื่นถามหน่อยเถอะว่า มัน แล้วเราไปแก้ไขเขาได้ไหมเนี่ย ก็แก้ไขไม่ได้แก้ไขตัวเองจะง่ายกว่ากันอยู่ไหม ถ้าเราไปแบกสิ่งที่เลวร้ายของคนอื่นไว้ในจิตใจของเราแล้วเราจะเอาพลัง ใจพลังกายที่ไหนไปแก้ไขและพัฒนาตนเอง ให้ดีได้แล้ว คิดผิดคิดใหม่ได้นะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นน่ะเมตตาคนอื่นน่ะมันดี อยู่หรอกแต่ก็ต้องเอาพอประมาณก็เพียงพอแล้วไม่ต้องไปแบกหนี้กรรมของเขาเอาไว้ด้วยหรอก ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราซะหน่อย หน้าที่ของเราก็คือแก้ไขจิตใจของเราสิ่งที่ไม่ดีให้ดีและพัฒนาให้ดีขึ้น กว่าที่เป็นอยู่ตรงนั้นต่างหากที่เป็นหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นจงทำซะ กฎแห่งกรรมไม่เคยจะละหน้าที่ ไม่เคยมีเลยสักทีจะละเว้น สนองตรงตามแต่เหตุที่ควรเป็น ที่พบเห็นก็คือกรรมนำพาไป กรรมของใครก็ของมันฉันไม่เกี่ยว แม้เศษเสี้ยวของวิบากกรรมที่ทำไว้ จะให้ผลตรงแต่เหตุไม่มีเปลี่ยนไป ไม่มีใครจะหลีกพ้นกฎแห่งกรรม อย่าจดจำความเลวร้ายของใครเขา มาทำร้ายจิตใจเราให้ชอกช้ำ ทุกชีวิตย่อมดำเนินไปตามกรรม กรรมของใครก็ของมันรับกันเอง ไม่มีใครจะยิ่งใหญ่เกินกรรมได้ ต้องชดใช้จน หมดตนก่อไว้ ไม่มีเหลือแม้เศษเสี้ยวแต่อย่างใด ต้องทำใจชดใช้หมดกฎแห่งกรรม รู้ดังนี้ใคร่ครวญให้ดีอย่าผลีผลาม อย่าจดจำใครทำชั่วทำตัวต่ำ จะอย่างไรกรรมก็สนองคืนด้วยกรรม ไปตามกฎธรรมชาติไม่ขาดไม่เกิน เดินให้ตรงใจมั่นคงต้องปลงได้ กรรม การทำดีไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน ไม่จำเป็นต้องแคร์ใครให้ก้าวเดิน กล้าเผชิญทุกอุปสรรคถึงหลักชัย หากจิตใจยังแกร่งไม่แบ่งแยก ผลตอบแทนมันคุ้มค่าน่าจำไว้ ใครจะเลวจะชั่วช้าอย่าใส่ใจ กรรมของใครก็ของมันดังนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร